วันนี้วันวาเลนไทน์นะคะเปิ้ลซื้อของขวัญไว้ให้สามีเปิ้ลค่ะ เดี๋ยวเราให้เคทเข้าไปเซอร์ไพรส์ป๊าป๊านะคะ Happy Valentine's Day
Mm.
เออเออโอ้โหคิดสอบป๊ายังโอ้
Mm. Mm.
ยังไม่ตื่นเลยนะเพิ่งตื่น
Quiet. <laughs>
โอ้ลองแกะดูสิคะว่าได้อะไรมา
Mm.
ว่าเปิ้ลซื้ออะไรให้แกะให้ป๊าป๊าหน่อยลูกหกโมงกว่าค่ะโอ้โอ้ Kannst du?
Hm?
อ๋อ das ist เอากรรไกรมาให้ป๊าป๊าแชร์เลยนะโอ้เฮอร์คิวลิสเรามาดูกันนะคะว่าคืออะไรเดิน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 
Was ist das?
ของนวดนะคะมันซื้อของนวดให้ไหน
Aber Hanni, das brauche ich doch nicht. Ich hab doch dich.
Schatz, ich muss ich muss das einkaufen. อืมเอาอะไรมาเปิดให้ป๊าป๊าหน่อยกรรไกรมาหน่อยลูก มันเป็นเครื่องนวดค่ะทุกคนจะได้
Oh.
มือ
Ein Messer brauchen wir noch, glaube ich.
นี่ลูกเอามาให้แล้ว
Oh.
อ๋อมันเป็นเครื่องนะคะ แล้วก็นั่งไปดูหนังไป แล้วก็นวดไปอะไรเงี้ยพูดนะเนี่ยนะตรงนี้ค่ะ นั่งหลับอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน Let's good Nicht gut นะคะ Am Mund hat immer nicht gut. โอ้โห แกะนานจริง นี่
Mhm.
โอ้โห นี่ค่ะ แล้วเราก็จะใส่หัวนวดมีหลายหัวนะคะ ใส่หัวนวดเข้าไปแล้วก็จุ้งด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 ุ้ง Du kannst auch selbst machen.
Mhm. Oh, genau.
Gib hier groß und klein มีหลายหัวให้เลือกนะคะ ไทยแบตเตอรี่
Sag er.
Wie schaltet man das ein?
Kannst. Oder brauchst du das?
บรืดบรืดเลยค่ะนี่ Nix Guess nix แต่งตัวได้แล้วค่ะ ไปโรงเรียนค่ะ
Mm.
อืมไหน probieren มา นอนเล่น
Mm, ja, danke. Das ist ein sehr schönes Geschenk.
Wenn du Schmerzen hat.
Mm, super.
โอ้นี่นวด Bitte schön อันนี้ของของเปิ้ลค่ะ
Dankeschön.
สามีเปิ้ลเขาไปเอามาให้ตอนเย็นนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ ของขวัญวันวาเลนไทน์ปีนี้ เรามาดูว่าข้างในคืออะไร โอ้ยฮันนี่เป็นน้ำหอมค่ะทุกคน ของโปรดของเปิ้ลเอง โอ้ so groß ค่ะนี่ ขวดใหญ่ค่ะ รอบนี้ โอ้ Chanel number five ว้าวฮันนี่ Danke โอ้ย โอ้ดิชอบมากเลยค่ะ ถูกใจมากเลยค่ะอันนี้ เดี๋ยววันนี้จะทำกับข้าวอร่อยๆให้นางกินซะหน่อยนะคะ โอ้ นู่นค่ะ เลิกเรียนมาแล้วค่ะ ไปดูสิ ทำอะไรคะ
ขี้ค่ะ
โอ้ขี้อะไรอื้อ
อื้อค่ะ
เออค่ะ นี่มาดูของขวัญมาม่าป๊าป๊าซื้ออะไรมาให้วันวาเลนไทน์ โอ้น้ำหอมขวดใหญ่มาให้มา หิวไหมคะ
เดี๋ยว
หิวโอเคค่ะ เพิ่งเลิกเรียนเดินไปเดินมาโรงเรียนเองนะคะทุกคน เดี๋ยวมาทำอาหารให้กินค่ะ
จุ่มน้ำจุ่ม
เจียวไข่ให้เคสค่ะทุกคนอยากกินไข่เจียวใส่ต้นหอม เออก็อยากกินอะไรแบบบ้านๆแบบนี้ค่ะ เปิ้ลก็เจียวไข่ใส่ต้นหอมให้ลูกนะคะ ของเปิ้ลก็ยังไม่ได้คิดคิดทีหลังค่ะ สี่โมงกว่าแล้วนะคะเนี่ย วันนี้มัวแต่ไปซื้อของค่ะ เลิกสี่โมง ชีวิต ชีวิตสาวต่างแดน ใกล้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ยี่สิบบาท นี่ค่ะ ง่ายๆ เสร็จแล้ว ไปค่ะ เอาไข่ไปเสิร์ฟมาค่ะ ลงมาค่ะ มาค่ะ มากินข้าวดูหนังค่ะ ห้องใครห้องมันเนาะ ห้องป๊าป๊าก็อีกห้องนึง ห้องหนูก็อีกห้องนึง
หนูมีสองอัน
เหรอคะ อันนี้ห้องดูหนังห้องที่ดีนะคะ ไหนอร่อยไหมคะ ไหนลองชิมให้คุณผู้ชมดูหน่อยว่าอร่อยหรือเปล่า
โอเค
อะไรตักชิมหน่อยค่ะ นั่งกินกับพื้นค่ะ คนบ้านนอกค่ะ
ไม่นะนั่งเกมตรงนี้หลับที่มอง
เออกินตรงนี้ ดูซิไม่ได้กินตั้งนานแล้วเนี่ย ไม่ได้เจียวให้กิน โอ้ยเป็นไงคะ
อืม
อร่อยไหมลูก
อืม
แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ ไข่เจียว <laughs> ใส่ต้นหอม
แล้วก็ต้นหอมแล้วก็ชีวิต
อืม อืมโอเค อ่ะกินไปค่ะ เหนื่อยนะคะ เดินไปเดินมาเองเนาะ เมนูอาหารเย็นวันวาเลนไทน์ของสามีค่ะทุกคน เห็ดอบนะคะ อันนี้เอาเห็ดมาก่อนนะคะ แล้วเปิ้ลก็จะเอาไส้มาใส่นะคะ แล้วก็เอาไปอบนะคะ เห็ดล้วนๆค่ะเนี่ยออกมามันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ เห็นไหม เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ประมาณอย่างเงี้ย เออ ก็น่ากิน น่ากินดีเนาะ เป็นภาษาเยอรมันนะคะ เปิ้ลเวลาจะทำก็ต้องอ่านดีๆ นี่ค่ะ เปิดตู้อบไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปอบให้สามีค่ะ เดี๋ยวเอาของมาใส่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนข้างในนะคะ ก็จะเป็นครีมชีสนะคะ ที่สามารถกินได้ที่คนที่ลดน้ำหนักกินได้เนาะ เพราะว่ามันจะความที่เขาจะจำกัดความแฟตของมันว่าเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ต้องซื้อยี่ห้อนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็ผสมกับผักอะไรเงี้ยลงไปนะคะ ต้นหอมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาไปอบ ยี่สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะทุกคน ห่อข้าวไปโรงเรียนแล้วก็ห่อข้าวให้ลูกไปโรงเรียนแล้วก็ห่อของตัวเองไปทำงานนะคะทุกคนลองมาดูนะคะว่าห่ออะไรบ้าง อันนี้ของเคสนะคะ ก็จะมีสตรอเบอรี่ มีไส้กรอกแล้วก็ขนมปังนะคะ อันนี้เป็นอาหารว่างนะคะ เพราะว่าตอนเที่ยงเขาจะมีข้าวที่โรงเรียนนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นน้ำ อันนี้จะเป็นของเคสค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นของสามีเปิ้ลค่ะ ก็จะเป็นผักนะคะ ในนี้ก็คือผักล้วนๆแช่ตู้เย็นไว้นะคะ เปิ้ลทำแช่ตู้เย็นนะคะ ผัก นางก็จะกินผักกินกับเกลือกับพริกไทยนะคะ ตอนเที่ยงกินแค่นั้นนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่คุณหมอเขาให้มานะคะ ก็คือชงกินกับนมสามเวลานะคะ อันนี้เอาไปชงที่ทำงานนะคะ ส่งชงใส่แบบนี้นะคะ อันนี้คือของสามีเปิ้ลนะคะ ต่อไปนะคะเป็นของเปิ้ลนะคะ ของเปิ้ลก็จะมีสามกล่องค่ะทุกคน อ่ะมาเปิดให้ทุกคนดู ไม่น่าปิดเลย นี่ค่ะ ก็จะมีข้าว ไข่ต้ม ไข่ต้มอันนี้จะเป็นไข่ของซื้อที่เขาต้มมานะคะ เขาจะทาสี มันก็จะมีสีผสมอาหารติดแบบนี้ค่ะทุกคน เปิ้ลไม่ได้ต้มเองนะคะ เปิ้ลซื้อไข่ต้มของที่นี่เขามา เปิ้ลชอบกินนะคะ มันต้มพอดีนะคะ แล้วก็อ่าไข่ต้มนะคะ กับผัก อันนี้ก็จะเป็นไก่ ไก่ฝอยค่ะ ทุกคนทำเองค่ะ นี่ค่ะ ไก่ฝอยนะคะ เอาไปโรยกินกับข้าวค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอาหารผลไม้นะคะ ก็จะเป็นอะโวคาโดแล้วก็แอปเปิลนะคะ แล้วก็จะมีส้มพกไปอีกนะคะของเปิ้ล แล้วก็จะเป็นขวดน้ำ อันนี้จะเป็นน้ำอุ่น อุ่นน้ำร้อนนะคะ แล้วก็น้ำดื่มค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ทุกวันต้องเตรียมแบบนี้ไปทุกวันเลยค่ะทุกคน ตื่นเช้ามากินข้าวทุกคน กินข้าวดูอะไรต่ออะไรกว่าจะได้ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนกี่โมงคะ
เจ็ดโมงสามสิบ
เจ็ดโมงสามสิบค่ะ นี่ค่ะ กินข้าวไก่ทอดนะคะ เปิ้ลทอดไก่ให้กินนะคะ ไก่ทอดแล้วก็โรยน้ำพริกน้ำจิ้ม เผ็ดๆ กินกับนมนะลูกนะ โอเค เดี๋ยวจะไปโรงเรียนแล้วค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลไปก่อน
กินกับแตง
อะไรนะคะ
กินกับแตงค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ เปิ้ลก็จะไปทำงานแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่ เดี๋ยวเพื่อนมารับนะคะ วันนี้ให้นุชมารับไปทำงานนะคะ เพราะเดี๋ยวตอนเย็นเปิ้ลต้องขับรถเข้าไปในเมือง ขี้เกียจขับไปเองค่ะ เดี๋ยวไปทำงานก่อนค่ะทุกคน นี่ค่ะอาหารเที่ยงค่ะทุกคน หมูทอดเพื่อนค่ะ ของเปิ้ลก็ไก่ ไก่ฝอย นี่ค่ะ แล้วก็คุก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 กินแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะกับเพื่อน เพื่อนสาวชาวเวียดนามด้วย พี่เบนกินอะไรคะ อ๋อ อะโวคาโดค่ะ เกี๊ยวซุง
ฝรั่งฝรั่ง
ไปค่ะกินข้าวค่ะจะได้กลับบ้าน เลิกงานแล้วค่ะทุกคน สี่โมงกว่าแล้วนะคะ นี่เตรียมอาหารไว้ให้สามีเปิ้ลนะคะ วันนี้จะทำเป็นบวบ นี่ค่ะ เอาบวบมาแกะออกนะคะ เอาไส้ แล้วก็มีเห็ดนะคะ แล้วก็มี เอ่อ อะไรเนี่ย ปาปริก้านะคะ ก็คือพริก พริกหยวกนะคะ ก็จะทำเป็นเมนูนี้ค่ะทุกคน อบนะคะ แล้วก็ข้างบนนะคะ ก็จะเป็นครีมชีสที่เป็นครีมชีสลดน้ำหนักนะคะทุกคน นี่ เป็นเมนูลดน้ำหนักมื้อเย็นของสามีค่ะ มื้อเช้ากินผักนะคะ ตอนเย็นก็ผักล้วนๆเหมือนเดิมค่ะทุกคน มีเห็ด มี เอ่อ บวบฝรั่งนะคะทุกคน เดี๋ยวทำให้สามีก่อนค่ะ นี่ค่ะทุกคน เอ่อ เครื่องข้างในนะคะ เราจะเอาไปผัดก่อนนะคะ ผัดเสร็จนะคะ แล้วเราก็จะเอาลงมาใส่ใน เอ่อ บวบนะคะ แล้วก็เอาไปอบอีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็จะใส่ครีมชีสข้างบนนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จอาหารเมนูสุขภาพของสามีเปิ้ลวันนี้ค่ะ ดูเมล็ดพริก นี่ค่ะ หน้าตาตอนเสร็จแล้วนะคะ ร้อนๆเลยค่ะ ชีสอยู่ข้างบนนะคะ ครีมชีสเพื่อสุขภาพค่ะทุกคน เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟสามีดีกว่าค่ะ หิวแล้ว ไปค่ะ ไปเรียนกันค่ะทุกคน ห้าโมงยี่สิบห้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลเก็บของนะคะ นี่ค่ะ เก็บของรกๆบนโต๊ะนี่ค่ะ กระเป๋าโรงเรียน หนังส่งหนังสือ การบ้งการบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาเก็บของแล้วก็จะออกเดินทางสัก สามสิบห้าอะไรเงี้ยค่ะ ไปถึงนู่นก็เกือบๆจะหกโมงเย็นนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะทุกคน <laughs> ไปค่ะ ขี้เกียจมากเลย เลิกงานแล้วก็ต้องไปเรียนต่อนะคะ เอาน้ำร้อนมากินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ ไปค่ะ รถน้องคู่ใจรออยู่ค่ะทุกคน ไปโรงเรียนกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลขับรถก่อนนะคะ ไปเจอกันที่โรงเรียนค่ะทุกคน เดี๋ยวอาจจะแอบถ่ายให้ดูนะว่าในห้องเขาเรียนกันยังไงนะคะทุกคน ถึงแล้วค่ะทุกคนบรรยากาศที่จอดรถนะคะ นี่ค่ะ ตอนสองทุ่มกว่าเปิ้ลต้องเดินมาตรงนี้นะคะ แต่ว่ามันก็ไม่มืดเนาะมันก็สว่างดีค่ะ ลานจอดรถของที่โรงเรียนนะคะ เรียนภาคค่ำนี่มันก็น่าเบื่อเหมือนกันนะทุกคน ปกติสองทุ่มมันต้องนอนแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ก็คือต้องเพิ่มเวลาเปลี่ยนเป็นนอนสามทุ่มค่ะ ต้องนอนดึกขึ้น เพราะว่ากว่าจะกลับไปถึงบ้านสองทุ่มครึ่งนะคะ อาบน้ำอาบท่าก็สามทุ่มถึงจะได้นอนนะคะ แล้วก็ตื่นมาทำงานแต่เช้าอะไรเงี้ย ดูตาเตอเบลอหมดแล้วค่ะ ทำงานทั้งวัน <laughs> ไปค่ะไปเรียนก่อนค่ะทุกคน ถึงแล้วค่ะโรงเรียนเปิ้ลเนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเดินขึ้นไปชั้นบนกันค่ะ นี่นะคะชื่อโรงเรียน น่าจะมีคนมาแล้วค่ะนู่นค่ะห้องเรียนอยู่บนนู่นกฎของการมาเรียนที่นี่นะคะ ต้องฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องร่างกายแข็งแรง ชั้นสามค่ะ เดี๋ยวไปเรียนก่อนนะคะทุกคน ใส่แมสเรียนตลอดเวลาค่ะ ไปค่ะ บรรยากาศในห้องค่ะทุกคนอืมหากวางอยู่นู่นเลิกเรียนแล้วค่ะ กลับบ้านนอนค่ะทุกคนอ๋อสองทุ่มกว่าแล้วค่ะ หน้านี่เมือกหมดแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลไปจ่ายตังค่าจอดรถก่อนนะคะ
Chubby little snowman. A chubby little snowman has a carrot nose. Along jumps Sally, and what do you suppose? That hungry little kangaroo looking for a lunch eats the, the snowman carrot nose, nibble, nibble, crunch. The snowman turned from happy to sad, and Sally now that, that knows that this is bad. Off she jumps and hop, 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 she goes to a, to get a lollipop.
เออ อ่านภาษาอังกฤษค่ะทุกคน ตกเป็นสำเนียงเยอรมันนิดหน่อยแต่อ่านเก่งมากเลยค่ะ
อืม English
อ่า English นะคะ
ให้หนูอ่านทุกหน้าให้ฟังนะคะ
โอ้พอแล้วค่ะ <laughs> คุณผู้ชมบอกพอแล้วค่ะ เออ คลิปวันนี้ขอปิดก่อนนะคะ คลิปรวมๆของเรานะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วอ่านภาษาไทยได้ไหมคะ ไม่ได้ <laughs> น้องมาตอนยังเด็กนะคะ ยังอ่านอ่านภาษาไทยไม่ได้นะ คุณแม่ก็ไม่ได้สอนนะคะ สอนแต่พูดไทยอย่างเดียวนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
เสื้อเปื้อนมากเลย <laughs>